10 ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับดวงจันทร์ ดาวบริวารลึกลับที่โคจรรอบโลกมาตลอดประวัติศาสตร์ แต่บางคนเชื่อว่ามันอาจไม่ใช่แค่ก้อนหินในอวกาศ มันอาจเป็นสถานีลับของฐานทัพเอเลี่ยน หรือแม้แต่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณ 1. การลงจอดบนดวงจันทร์ไม่เคยเกิดขึ้น ว่ากันว่าภาพจากภารกิจอพอลโลถูกจัดฉากขึ้นในสตูดิโอ หลักฐานคือเงาที่ดูไม่สมจริง ธงที่โบกสะบัด และไม่มีดาวบนท้องฟ้า แม้แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนยังตั้งคำถามว่า ทำไมมนุษย์ไม่เคยกลับไปตั้งแต่ปี 1972 2. ดวงจันทร์อาจเป็นสถานีของเอเลี่ยน มีทฤษฎีว่านักบินอวกาศของอพอลโลพบฐานลับของสิ่งมีชีวิตนอกโลก และนาซาถูกเตือนไม่ให้กลับไปอีก ว่ากันว่าด้านมืดของดวงจันทร์เป็นที่ตั้งของสิ่งมีชีวิตปริศนา ที่คอยเฝ้าดูมนุษย์มาตลอด 3. ดวงจันทร์อาจกลวงและถูกสร้างขึ้น ในปี 1969 นักวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อปล่อยชิ้นส่วนยานตกลงพื้น ดวงจันทร์สั่นสะเทือนเหมือนโลหะกลวง บางคนจึงเชื่อว่ามันเป็นยานอวกาศขนาดยักษ์หรือฐานทัพโบราณที่ถูกอำพรางให้ดูเหมือนดาวบริวาร 4. บนดวงจันทร์มีร่องรอยอารยธรรมโบราณ ภาพถ่ายบางภาพแสดงโครงสร้างที่ดูเหมือนพีระมิดและกำแพงขนาดใหญ่ มีข่าวลือว่านาซาพยายามลบภาพเหล่านี้ก่อนเผยแพร่ต่อสาธารณะ เพื่อปกปิดความจริงที่ว่าดวงจันทร์เคยมีอารยธรรมมาก่อน 5. ด้านมืดของดวงจันทร์ซ่อนบางสิ่งไว้ ด้านที่เราไม่เคยเห็นของดวงจันทร์ Dark Side of the Moon อาจเป็นที่ซ่อนของฐานทัพลับสิ่งมีชีวิตปริศนา หรือเทคโนโลยีจากต่างดาว หลายคนเชื่อว่ารัฐบาลโลกอาจรู้เรื่องนี้มานานแล้วแต่ปกปิดความจริง 6. ดวงจันทร์ไม่ได้มาจากระบบสุริยะของเรา องค์ประกอบของหินดวงจันทร์แตกต่างจากโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ ทฤษฎีนี้อ้างว่าดวงจันทร์อาจเป็นวัตถุที่ถูกนำมาวางไว้ตรงนี้ โดยพลังบางอย่างจากนอกโลก 7. ดวงจันทร์อาจเป็นโฮโลแกรม มีคนอ้างว่าเคยเห็นดวงจันทร์กระพริบ หรือเปลี่ยนรูปร่างอย่างผิดธรรมชาติ บางคนจึงเชื่อว่าดวงจันทร์อาจเป็นภาพฉายโฮโลแกรมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกปิดบางอย่างที่อยู่ข้างหลัง 8. ดวงจันทร์ส่งคลื่นพลังงานควบคุมจิตใจมนุษย์ นักโหราศาสตร์และนักสมคบคิดบางคนเชื่อว่า ดวงจันทร์มีอิทธิพลต่ออารมณ์และพฤติกรรมมนุษย์ คลื่นพลังงานบางอย่างจากดวงจันทร์อาจกำลังควบคุมจิตใจมนุษย์โดยที่เราไม่รู้ตัว 9. ดวงจันทร์เคยเป็นดาวเคราะห์ที่มีชีวิต บางทฤษฎีกล่าวว่าดวงจันทร์อาจเคยเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตมาก่อน แต่เกิดภัยพิบัติบางอย่างจนมันกลายเป็นก้อนหินร้าง หรือสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอาจยังหลบซ่อนอยู่ใต้พื้นผิว 10. นาซาปกปิดความจริง มีข่าวลือว่านาซาทำลายข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับภารกิจสำรวจดวงจันทร์หลายครั้ง เพื่อไม่ให้คนรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่นั่น หลายคนเชื่อว่านาซาอาจรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับดวงจันทร์ แม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้จะถูกหักล้างโดยวิทยาศาสตร์หลายครั้ง แต่มันก็ยังเป็นปริศนา ดวงจันทร์อาจเป็นแค่ดาวบริวารธรรมดา หรือมันอาจซ่อนความลับบางอย่างที่มนุษย์ยังไม่รู้